สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาทุกท่านนะคะ แม่ตาลสไตล์อีแม่มาแล้วค่ะ วันนี้แม่ตาลมีข่าวสารดีๆ มาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบนะคะ เกี่ยวกับเงินเยียวยา 5,000 บาทรอบใหม่นะคะ ที่จะโอนให้พ่อแม่พี่น้องในวันที่ 9 มีนา 2565 นี้นะคะสำหรับนะคะ ใครที่ขึ้นสถานะสีเขียววันที่ 9 นี้รอเช็คเงินได้เลยนะคะครม.ได้อนุมัติแล้วนะคะ ให้โอนเงินให้ผู้ที่มีมาตรา 33 นะคะ มาตรา 39 และมาตรา 40 ที่เป็นอาชีพอิสระนะคะ แล้วก็อาชีพที่ทำงานกลางคืนในผับในบาร์ในคาราโอเกะนะคะสำหรับใครที่ขึ้นสถานะสีเขียวเงินจะโอนเข้าให้ในรอบวันที่ 9 มีนาคมนี้นะคะ ในบัญชีที่ผูกกับพร้อมเพย์ผูกกับเลขที่บัตรประชาชนนะคะ แล้วส่วนใครที่ขึ้นสถานะสีแดงนะคะ สาเหตุมาจากนะคะ ทางประกันสังคมแจ้งว่าเป็นเพราะจ่ายเงินสมทบเกินกำหนด หรือไม่ได้จ่ายเงินสมทบนั่นเองนะคะแม่ตาลขอขอบคุณข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจออนไลน์นะคะ และเดี๋ยวแม่ตาลจะมาอัปเดตข่าวสารให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบกันเรื่อยๆค่ะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ตาลทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ